จะไปหาลุงไข่ไข่นะคะ
น้องข้าวจะไปหาลุงไข่ไข่นะคะ วันนี้
แล้วก็ไปหาพ่อพี่
นะคะ
แล้วก็ไปหาพ่อพี่ผู้พันด้วยนะคะ
วันนี้เรากอดหอมกันเยอะมาก กอดโชว์ หอมโชว์ด้วย มาแล้วมาแล้วบอกสิลูกหนู
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
หนูมาแล้วค่ะใส่ชุดสวย
โอ้ยใส่ชุดสวยนี่ไง บอกแฟนคลับดิวันนี้คิดถึงลุงขายไข่
ว้าววันนี้คิดถึงลุงขายไข่นะคะแฟนคลับ
เดี๋ยวหนูจะเดินไปหาคุณลุง
แล้วหนูจะเดินไปหาคุณลุง
วันนี้มาถึงชวนไปเลยค่ะ ชวนไปหาลุงขายไข่ ขอไปเดินเล่นวันนี้น้องบอกขอไปเดินเล่นนะคะ
เขาไปเดินเล่น
จะเดินหรือยัง ถ้าเดินแล้วปิดแมสเลย เอาแมสขึ้นมา โอเค ลูกแหมเอาปิดจมูกนะคะลูก โอเค เดี๋ยวป้ากลับหน้ากล้องก่อนนะคะ ไป อันนี้คุณพ่อ อันนี้คุณพี่ โอ้สวยจริงๆ คุณแม่กำลังจัดร้านนะคะ ค่ะ น้องก็ยังมีของเยอะเหมือนเดิม นี่นะคะ มาช่วยอุดหนุนได้นะคะ ทั้งของแจกแล้วก็น้องก็ขายด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปหาลุงไข่กันก่อนปะเราไปหาลุงไข่กันก่อนนะคะ ปิดปากให้แน่นๆใช่ปะ
ไปหาลุงไข่ก่อนนะคะ
คุณพ่อพูดอะไรหน่อยนะคะ
ลุงไข่ไข่อยู่ตรงไหนอะ
นู่นไง
ตรงป้อมตำรวจเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ อยู่ตรงป้อมตำรวจเหมือนเดิม ลูกเป็นไงคะ ลูกคิดถึงแม่นกไหม
คิดถึงค่ะแม่นก
โอ้ย
แล้วลูกพันคิดถึงแม่นกไหมอะ
คิดถึงลูก
เหรอ
คิดถึงหนูมากเลย
พี่ผู้พันคิดถึงหนูมากไหมอะ
<laughs>
คิดถึงไหมอะ
พี่ผู้พันก็คิดถึงหนูค่ะลูก
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ แม่นก
ค่ะ
หนูกลัวน้ำ
ค่ะ
หนูกลัวน้ำค่ะ
กวดน้ำไปทางนู้นค่ะ มา หนูกวดน้ำมาทางนี้ค่ะ
มีอะไรคะลุงอันตรายุทธ
โอ้โห มีทักทายคุณลุงด้วย
กลัวโควิดใช่ค่ะคุณลุง
กลัวโควิด มาเร็ว มาเร็ว ถ่าย ปิดแมสด้วยค่ะ ให้เด็กๆปิดแมสด้วย ปิดแมสด้วย เดี๋ยวค่ะ ไม่ได้ บอกคุณลุงสิลูกไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นโควิด
เป็นโควิด
ห้ามจับมือ
ห้ามจับมือ
<laughs>
ถ่ายรูปก็ได้อย่างเดียวก็พอ
ถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอ
โควิดมันระบาด
ใช่ใช่
มันระบาด
ให้พี่ตีมาด้วยถ่ายกับพี่ตีด้วย
อ่ะ
เอาไม่ขอโทษ
อ่า
เอาวันนี้ไม่ขายปลาหรอคะ
ขายสิคะก็อยู่
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
ไปอุดหนุนได้ค่ะบอกที
เราอุดหนุนได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ตรงที่ป้อมตำรวจนะ แต่ถ้าป้อมตำรวจพี่ไม่ต้องอยู่ นี่ซอยนี้เห็นไหม
เห็นไหม
อ่ะเอาไปยืนข้างน้องแม่ถ่ายให้รูปนึงจำพี่ตีได้ไหมที่ให้
แมส แมสหลานอยู่ไหน เอาแมสหลาน
ให้อะไรนะ
เออ
เอาแม่ให้เนี้ยตีให้นะ
ใส่แมสก่อน
จำพี่ตีได้ไหมที่ให้บอก
ต้องใส่แมสคนโต
คิตตี้อ่ะ วันจันทร์น่ะ ที่เราเจอกันที่บ้านไร่อ่ะ โอ้น้องจำพี่ตีไม่ได้เลย
พี่ตี
ตอนเย็นที่เราไป
อย่าอมนะคะลูก
อ่ะแล้วป้าจีหายไปไหนไม่ทักทายกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวป้าจีก็มา
อ่ะยืนข้างน้อง
เอาเร็วอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เออเหอะ
หนึ่งสองพี่ตีดูกล้องหนูด้วยครับหนึ่งสองสาม
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เอาเร็วเร็วเอาถ่ายเร็ว
มองกล้องสอง
พี่เฟรมอาย
เราก็ระวังนะคะ ให้เด็กๆใส่แมสนะคะ
เห็นไหม
ใส่แมสกันนะคะลูก
ป้านกไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าไลฟ์สดให้ลูกค่ะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่นก
ค่ะลูกอู้รักที่สุดในโลกเลย ค่ะ ค่ะ ถ่ายไหมป้า
พี่เฟรมไม่ถ่ายรูปกับน้องเหรอลูกอายน้องเหรอ
ไอ้น้องเหรอ
พี่เฟรมอายน้องอ่ะ
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอาย
ไปกับพี่ตี
เอาปิดไว้ค่ะลูกไป
แล้วหนูอ่ะ
มา
เ
เขินเขินเขินน้องมาเขิน
น้องเขิน
น้องก็เขินนะลูก
น้องก็เขิน ขอลายเซ็นไหมถามสิ
ขอลายเซ็นไหม ขอลายเซ็นได้ไหมคะ
เซ็นเป็นเหรอคะ
ลายเซ็น
เอาไม่เป็น
ลายเซ็น
เอาขอลายเซ็นเป็นเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยดูทำท่าถ่ายรูปทำท่าถ่ายรูป โอ้โห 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 ขอบคุณค่ะ มีขอบคุณค่ะด้วยเขาว่าถ่ายไปลูกหนุนลุงไข่รออยู่ตรงนู้นเนาะ
แดงรองเท้าเหลืองเนาะ
เอาสิคะเดี๋ยวเสียใจ
ไม่อ้วนหรอกค่ะคนสวยไม่อ้วน
มาป้าถือให้มา มาป้าถือให้ลูกมา ป้า โอ้ยวันนี้น่าดีใจแทนลุงไข่เหลือเกิน
ลุงไข่ค่ะ
โอ้น่า
ทักทายกันหน่อยไม่เห็นทักทายกันเลย
วันนี้จะมาแจกอะไรคะ
โอ้ยวันนี้บ่นจะมาหาลุงขายไข่
เหรอจะมาขายไข่ช่วยเหรอ
มาขายไข่ช่วยใช่ไหมลูก
จะมาขายไข่ช่วยเหรอ
เก่งจังเลยเนี่ย
สวัสดีหรือยังสวัสดีลุงขายไข่หรือยัง
สวัสดีจ้าโอ้ชุดสวยยังเลยอ่ะ ทำไมได้ชุดสวยยังจ๊ะ
มันเขียนไม่ติดหรอเนี่ย
เออมันไม่ค่อยติดเลยเขียนเลข2อะเลข2กับเลข0นั่นแหละ
ว่าไงลูกว่าไงดี เราจะว่าไงดีลูก
คิดยังไม่ออก
ค่ะคิดยังไม่ออก <laughs> คิดยังไม่ออกว่าจะพูดว่าอะไรดี
คิดยังไม่ออกอีกแล้วโอ้โห ให้ลุงถามหน่อยสิ ให้ลุงถามหน่อยไม่เจอกันนะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้คิดถึงกันไหม
คิดถึงนี่
นี่ไง
คิดถึงมากเลยเหรอ
คิดถึงมาก
โอ้โห ลุงก็คิดถึงข้าวหอมอ่ะเนี่ย
คิดถึงหลาย
เออ
คิดถึงหลาย
โอ้เดี๋ยวนี้
บอกจะไปแม่หนูขอไปหาลุงขายไข่นะ <laughs> ไปนั่งไปลูกไป
มานั่งนี่มามานั่งนี่มา
เข้ามานี่เขาเย็นไง
จะเอวัสดีค่ะพ่อพี่ผู้พัน
โอ้ยสวัสดีพ่อพี่ผู้พันดูสิน่ารักจริงๆเลย ดูสิเนี่ยไม่ได้บอกเลย
เอากี้วีพีค่ะ
เอาเก้าอี้องค์หญิงใช่ไหมเนี่ย
เอากี้ เอากี้
โอเคเดี๋ยวมานั่งตรงไหนนั่งตรงนี้ดีกว่าเนี่ยจะได้เย็นหน่อย
นั่งนี่ก็ได้
มดจะไม่มีแล้วไม่มีมดแล้วโอ
โอ้ยชุดสวยจังเลย
้ ชุดสวยอย่างเลยเนี่ยอื้อปุ๊บปุ๊บ
ไปถึงนี่จับหอมแก้มหอมแก้มเราเลยนะ
ไหนดูสิ
อยู่ในร้านแล้วหายใจออกไหมคะ
ดูผอมขึ้นหรือดูอ้วนขึ้นเนี่ย
ดูผอมขึ้น
ผอม
ดูผอมขึ้นเหรอ
ผอมขึ้น ดูผอม
สวยก็สวย
ไหนดู
ขึ้น
อวบก็อวบ
ดิดูดิ โอ้สวยก็สวยอวบดูอวบขึ้นนะเนี่ยไม่เห็นหน้าเป็นอาทิตย์เนี่ย อะไรเนี่ยมดหรือเปล่า
รู้
โอ้ยดูสวยขึ้นนะดูมือที่น่ะ
วัน
สวยขึ้นน่ะ
นี้จะขายไข่เท่าไหร่วันนี้
โอ้ยราคาเดิม
ราคาเดิม
ราคาเท่าไหร่คะราคาเดิม
อืม ฮะ
เดี๋ยวดัง
15
ฮะ
15
อย่าจับมากเดี๋ยวดำ
15 มันไม่ขาดทุนเหรอ
ค่ะ ขายแพง
ไม่ ขาดก็ขาดทุนสิ
ไม่ค่ะถึงว่ามันแพง
อืม
ของน้องข้าวหอมน่ะทำไมกลัวขาดทุน
พอพี่ผู้พันกำลังเตรียมของนะคะ เตรียมของวันนี้แจกอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้
ราคาตามไปเลยค่ะ
ไม่ได้ขายนะคะ เตรียมแจกแต่จัดเต็มเลยนะคะจัดเต็มเหมือนวันขายธรรมดานะคะ
วันนี้เอาปลามาเยอะไหม เอาปลามาเยอะไหมวันเนี้ย
เยอะ
เยอะมากเลยเหรอครับ
เยอะมากเลยค่ะ
โอ้
ไหนให้แม่นกถามก่อนไม่ได้เจอกันเนี่ยหนูไปไหนมาบ้าง
ไป
หืม
อุ้ยฝนจะเริ่มตกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ฝนจะเริ่มตกอีกแล้วอ่ะ
ทำไงดี
ลูก ลูกไปไหนมาบ้างคะ
ไป ไม่ทันนะ
ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวสวนน้ำวันที่6
ไปเที่ยวสวนน้ำ เหรอ สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ พี่ผู้พันไม่มาหรอคะ
พี่ผู้พันเหรอ พี่ผู้พันก็ไม่มาค่ะลูก กลัวฝนเหมือนกัน เดี๋ยววันไหนว่างนะ เดี๋ยวป้าจะพาไปเนาะ พาไปหาถึงบ้านเลย โอเคไหม
เคพาไปหาถึงบ้านพี่ผู้พันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่พาไปหาถึงบ้านเลย
แม่
ฮะ
หนู
ฮะ
ไปหาที่บ้านหนูมั่งเธออยากให้ไปหาหลายบ้านป้านกอะ
อ้าว <laughs> อยากให้ไปหาหลายบ้านป้านกอ่ะเหรอ
ใช
อยากให้ป้านกไปหาข้าวหอมใช่
่
เอออยากให้ป้านกไปหาน้องข้าวหอมบ้าง
ไหม
อยากให้ป้านกไปหาน้องข้าวหอมมั่ง
โอ้
พ่อพี่ผู้พันบอกว่าได้
<laughs> พ่อพี่พลบอกก็ได้ ถามสิลูกวันไหน ถามสิ
จะไปวันไหนคะพ่อพี่ผู้พัน
ข้าวหอมว่างวันไหนเอ่ย
ว่างทุกวันเลย
รอวันเธอว่างใช่ไหม
เจ๊ไหม ไหนบอกว่าไม่มา
<laughs>
ฝนมันจะตกอยู่แล้ว
ถามเขาก็เป็นอ่ะ ถามยายก็เป็นเนี่ย ดูสิเนี่ย
หิวน้ำเย็นอะ
หิวน้ำเย็นหิวน้ำเย็น
น้ำเย็นเหรอ ยายก็ลืมเนาะ ขอโทษค่ะ
<laughs> มาที่นี่หนูต้องหิวน้ำเย็นตลอดเลยนะลูกนะ
หนูพู
ทำไงคะ
ดเยอะมากเลยคอแห้ง
โอ้พูดเยอะมากเลยคอแห้ง
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค
พูดเยอะมากเลยคอแห้งนะคะท่านผู้ชม
เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะ เสียงแห้งเสียงแหบเสียงแห้งเลย บอกฝนไม่ให้ตกนะลูก
ใช่
อย่าเพิ่งตกนะคะ
เราจะได้ขายของก่อน
จะได้ขายของก่อน
กินน้ำก่อนนะคะลูก โอเค เดี๋ยวถ้าไงชมตามดูคลิปต่อนะคะดูคลิปต่อในYouTube
น้ำอะไรอ่ะ
นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ไลฟ์สดให้นานเลย หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ บอกเดี๋ยวเจอกันในคลิป YouTube นะคะ
เดี๋ยวเจอกันในคลิป YouTube นะคะ
เป็นกำ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อุ้ย
เสียงแห่ไปวัดมา
อุ้ย ไปไหว้พระตัวไปวัดอ่ะ
ไม่ใช่ ไปวัดป่า
เขาไปกรี๊ดกรี๊ดมาไง ไปเต้นสะบั้นหันแหลกมาเลยใช่ไหมลูก
คิด
ไปไม่ใช่ไปเต้นบนเวที
โอ้โหบนเวทีเลยเหรอคะ
ใช่ ยายก็ไปเต้นด้วยโอ้โห
ชุดนี้สวยนะเนี่ยชุดนี้สวยมากเลยชุดเนี้ย
โอเคนะคะท่านผู้ชมหวังว่าคงถูกใจทุกคนแล้วเนาะ
สวยมากเลย
สวย
ลุงชอบมากเลยเนี่ยชุดเนี้ย
ป้าให้หายคิดถึงถ้าเกิดคิดถึงก็ตามต่อใน YouTube ได้นะคะ
นี่นี่ลุงก็สีแดงเหมือนกันเนี่ยผ้ากันเปื้อนเนี่ยนี่ก็สีแดง
รัก FC ทุกคนค่ะบอกรัก FC ทุกคนก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร
มากันเพื่อนนะ
ครับ
็ว
บอกแล้วบอก
สวัสดีค่ะ
รัก FC ทุกคนไหมคะ
รักค่ะ FC ก็รักหนูเหมือนกันนะคะ
โอ้โห ถามดิพี่มิ้นเดี๋ยวพี่มิ้นรอดูนะคะเดี๋ยวน้องข้าวจะแจกของ
เดี๋ยวพี่มิ้นรอดูนะคะ
น้องข้าวจะแจกของนะ
แล้วเดี๋ยวพี่มิ้นคนสวยรอดูนะคะ
โอ้โห พี่มิ้นคนสวย
อะไรก็หนูอีกพี่มิ้นอ่ะ
โอ้สวยกว่าหนูอีกเหรอคะลูก
พี่มิ้นที่ ส่งของมาให้มั้ง
ใช่
ใช่ไหม
ไงใช่ค่ะพี่มิ้นคนที่เอาตังค์ให้ทำบุญด้วยไงคะลูก
ใช่ไง ที่ฟันสวยจำได้ไหม
ใช่
ใช่ที่อยู่ในโทรศัพท์
พี่มิ้นคนสวยใช่ไหมคะ
พี่มิ้นคนสวยใช่
โอ้โหสวยกว่าหนูอีกพี่น้องข้าวหอมสวยพระราม8พระราม9พระราม10งั้นพี่มิ้นสวยพระรามไหนอะลูก
พระราม5ด้วยพระราม6ด้วย
พระราม11หรือเปล่า
พระราม11ด้วย
<laughs> สวยกับน้องข้าวหอมคือพระราม11นะคะ
คือพระราม11นะคะ
<laughs> พี่มิ้นสวยพระราม11เลยนะคะ
น้องแต่น้องข้าวสวยพระราม8พระราม9พระราม10นะคะ
<laughs> น้องข้าวสวยพระราม8พระราม5พระราม10นะคะส่วนพี่มิ้นสวยพระราม11เพราะว่าสวยกว่าน้องข้าวนะคะน้องข้าวบอกมาค่ะ
น้องข้าวบอกมาค่ะ ไหนดูไหนเป็น